สวัสดีครับ ผม Daddy Arm นะครับ แล้วมาบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยผมมาเร็วกว่าปกติ ปกติผมจะออกคลิปประมาณพฤหัสศุกร์นะทุกอาทิตย์ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมาตั้งแต่ต้นอาทิตย์เลยเพราะว่านี่ครับ นี่อ่า product ใหม่นะครับจาก แมคโดนัลด์ นะครับการ์ดโปเกมอนนะครับไทยนะฮะเพิ่งออกมานะครับวันที่เก้าเอ่อพฤษภานี้นะครับ ซึ่งเป็นเซตแรกเลยนี่ผมก็เอ่อเอามานะครับ อันนี้เป็นมีหกผมเอามาหกกล่องนะครับต้องบอกว่าเอ่อถ้าเราดูไอ้ตัว art ของกล่องมันเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะมีทั้งหมด เอ่อสิบแบบนะครับ โดยเขาจะแบ่งออกมานะครับ อาทิตย์แรกนะฮะอย่างอาทิตย์แรกคือเก้าถึงสิบห้าพฤษภาเนี่ยนะครับ มีสามแบบทำแบบก็คือแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยนะฮะนี่สามตัวนี้เลย นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่สองก็มีอีกสามตัวซึ่งมีลิซาดอนด้วยนะครับ แล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็เป็นสองแล้วก็ที่สุดท้ายก็อีกสองแบบนะเพราะงั้นถ้าใครจะสะสมให้ครบแบบแบบนี้นะฮะหน้าแบบนี้เนี่ยนะครับให้ครบก็ต้องรอเรียกว่า ค่อยๆทยอยไปนะให้ครบนะหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งถามว่ามันต่างตรงไหนนะครับ มันต่างกันที่ของแถมข้างในแต่ว่าการ์ดจริงๆเนี่ยก็ออกมาหมดเลยนะครับ ถ้าใครสะสมการ์ดอย่างเดียวก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับอ่าแต่ว่าผมคิดว่าผมตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวจะเก็บให้ครบนะครับเนี่ยนะฮะทุกๆอันเลยสิบแบบนะครับงั้นเดี๋ยวผมก็จะนี่เลยซื้อมาก่อนผมก็จะเก็บไว้ก่อนสามอันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะวันนี้นะครับ ให้ดู สามอันนี้ นะครับอ่ะนะฮะอ่ะใครดูซิว่ามันเป็นอะไรเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าใครเคยจำได้เนี่ยผมเพิ่งออกคลิปไปเองนะครับ เรื่องของการ์ดตัว แมคโดนัลด์ นะครับโปเกมอนนะฮะซึ่งผมบอกว่าเออไทยนี่ยังไม่เคยมีเลยนะครับ มีแต่ของญี่ปุ่นกับอเมริกาแมพพอบอกไม่ถึงสองเดือนนะฮะอันนี้ออกมาเรียบร้อยนะครับอ่ะดูซิในกล่องหนึ่งแถมอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็จะมีนะครับการ์ด หนึ่งซองนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ในการ์ดหนึ่งซองเอ่อในหนึ่งซองเนี่ยจะมีการ์ดสี่ใบนะรับประกันนะครับในหนึ่งซองเนี่ยมีการ์ดฟอยล์หรือว่า holo หนึ่งใบนะครับอ่ะซึ่งนะฮะ ชุดนี้เนี่ยมีทั้งหมดนะครับสิบห้าใบนะครับรวมใบฟอยล์หรือว่า holo ด้วยนะครับเรียกว่าก็ไปตามหากันได้นะครับ ซึ่งเนี่ยฮะใน หนึ่งซองนะครับอันหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีการ์ดแล้วนะฮะแล้วก็จะมีเอ่อสติ๊กเกอร์ อ่ามาพร้อมกับเป็นโปสเตอร์แบบนี้ด้วยนะครับนี่โปสเตอร์แบบนี้ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าโปสเตอร์เนี่ยจะไม่ซ้ำกันนะอ่าขึ้นอยู่กับในแต่แต่ละกล่องนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งเนี่ยฮะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็เอาเนี่ยมาแปะแปะแปะซึ่งข้างหลังเนี่ยผมดูแลของลูกผมเนี่ยเหมือนกันทุกซองนะครับ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับคราวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เอ่อการ์ดใน detail ของการ์ดเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะแล้วลองดูอ่า ปึ๊บ โอเคปกติไม่เคยแกะแบบนี้เลยนะมีกรรไกรตลอดวันนี้ กรรไกรหมด อ่า นะครับโอเคมีอะไรบ้างสำหรับซองนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ อ่า นี่ แบล็กกี้ นะครับ อ่า แล้วก็อะไรอีก อ่า เรควอซ่า นะครับ แล้วก็ นี่ แล้วก็เป็น ไคโรดอน นะ นี่ อันนี้คือเป็นใบฟอยล์นะครับ แต่สังเกตอย่างนี้นะฮะ คือถ้าเป็นเรียกว่า เอ่อ เป็นการ์ด แมคโดนัลด์ promo ของที่อื่นเนี่ย ผมให้ดูนะ อันนี้ที่ของไทยนะฮะ อันนี้ของ เอ่อ ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ ของอเมริกามันก็เหมือนกัน คือเขาจะมีนี่นะครับ สัญลักษณ์ แมคโดนัลด์ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า นี่นะฮะ แต่ของไทยไม่มีนะครับ อ่า ไม่รู้ทำไมไม่มี ผมน่าเสียดายมาก ถ้ามีผมว่าจะสวยมากๆเลยนะ แล้วก็แต่ว่าอันนึงก็คือ เอ่อ แทนที่จะไม่ ไม่มีสัญลักษณ์เนี่ยครับ ก็จะไอตัวที่เลขเนี่ยก็จะมีเขียนตัว P ไว้นะ P ก็คือเป็น promo นะครับ แต่นี่เดี๋ยวผมอยากจะได้ promo ของปิกาจูมาก เพราะว่าผมมีประเด็นกับไอตัวโม promo ปิกาจูนะ ผม อ่า ถ้าได้เนี่ยผมจะทำให้ดู ชี้ให้ดูนะครับ อ่ะ นี่อันแรกหนึ่ง อ่า เรียบร้อย อ่ะ ลงอันต่อไป ดูซิอยากได้ อ่ะ ดูก่อนซิว่าไอ้ตัว มันจะซ้ำกันไหมไอ้ตัวนี้นะครับ อืม อันนี้เหมือนกันนะ อย่างที่ผมบอก ผมบอกว่าข้างในข้างหลังเหมือนกัน แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ไม่เหมือนกันไหมครับ ซึ่งหมายความว่าถ้ามันประกบกันมันควรจะได้เป็นโปสเตอร์อันใหญ่ไหม หรือว่า อ๋อ เกี่ยวกันไหม อ่า เราไม่เกี่ยวกันนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกันของใครของมัน อ่า แต่ก็ใครอยากสะสมให้ครบก็ไปเก็บได้นะครับ อ่ะ ดูซิ นะฮะ นูโอ นะครับ นี่ นูโอ แล้วก็เหมือนตัวเดิมเลย อ่า ซ้ำนะครับ มีลิซาดอน ลิซาดอน นี่ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้แบบเป็นฟอยล์นะอันนี้ แล้วก็ไคริว ไคริว อ่า ไคริวฟอยล์นะครับ ไหนเปิดละว่าตัวโปสเตอร์มันจะเป็นอะไรนะครับ อ่า อ๋อ โอ้ อันนี้ อันนี้ไม่เหมือนกัน นี่ไม่เหมือน อันนี้ไม่เหมือน อันนี้ไม่เหมือนนะ อ่า มืออัน อันเหมือนมันไม่เหมือนนะ นี่ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็น อ๋อ อันนี้นะครับ อืม อ่ะ แกะดู โอเค อีกแล้วนะครับ อันนี้ซ้ำอีกแล้วนะฮะ เอ๊ะ ผมหรือว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะแบบกักใบหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ ดูมันซ้ำๆนะ เนี่ย ดูมันซ้ำๆเลย แบ็กกี้ เฮ้ย นี่มันซ้ำซ้ำเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะครับ แล้วก็อยากจะได้ปิกาจูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเออผมคิดว่านี้ครับไอ้ตัวปิกาจูเนี่ยนะฮะตัว art มันเนี่ยซ้ำนะกับเถ้าแก่น้อยผมให้ดูก่อนนี่นี่ให้ผมให้ดู นี่ให้ดูนะฮะอันนี้คือเป็นใบ promo ของโปเกมอนที่แถมกับไอ้นี่ของเถ้าแก่น้อยใช่ไหมเออของโออิชิใช่ไหมนะฮะโออิชิอันนี้ก็เหมือนกันจะเขียนว่า เอส วี พี เหมือนกันก็เหมือนกับการ์ดพวกนี้เลยนะนี่เหมือนกันก็เขียนว่า เอส วี พี เป็น promo เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ promo เราก็มีนี่เครื่องหมายการค้าอย่างเงี้ยโออิชิใช่ไหมครับหรือว่าอันนี้จะเป็นเถ้าแก่น้อยด้วย ซึ่งเมื่อกี้เออผมเห็นเนี่ยนะครับไอ้ตัว art ของปิกาจูของไอ้เอ่อแมคโดนัลด์เนี่ยเหมือนกับของเถ้าแก่น้อยเลยนะครับอ่าหมายความว่าเลขเนี่ยอาจจะต้องไปดูนะว่าเลขเนี่ยมันมันอันเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่า เอ เอส วี พี เนี่ยเหมือนกันแน่นอนนะครับอ่าถ้าใครถ้าใครได้ใบนี้แล้วนะครับอ่าช่วยบอกผมหน่อยนะว่าเฮ้ยไอ้เลขเนี้ยข้างล่างเนี่ยอ่ามันเหมือนกันไหมผมไม่รู้ว่าเอ้ยมันมันแบบเหมือนย้อมแมว <laughs> แบบไอ้นี่เหมือนกันไอ้นี่แค่เอาโลโก้เถ้าแก่น้อยมาแปะเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าใครได้ตัวเอ่อปิกาจู promo ของแมคโดนัลด์นี่ช่วยบอกหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่นอกเหนือจากที่มันไม่มีไอ้ตัวตาโลโก้แมคโดนัลด์นะที่ผมว่าน่าเสียดายมากอีกอย่างหนึ่งผมถือว่าใบฟลอยด์เนี่ยมันลองดูนะอันนี้คือใบฟลอยด์นะฮะนี่นี่ก็เหมือนเป็นเรืองแสงเฉยๆใช่ไหมเป็นแบบเคลือบๆเฉยๆไหมอยากให้ดูอันนี้เป็นใบฟอยล์อันนี้ของญี่ปุ่นนะอันนี้เรียกเป็นแบบผมเรียกว่าเรียกเป็นแบบ confetti หรือเปล่าที่มันเป็นแบบว่ากระจายกระจายเนี่ยผมว่าใบฟอยล์มันสวยมากเลยนะนะครับอ๋อผมว่าดูของของเราเนี่ยมันดูแบบธรรมดาไปนิดนึงนะผมว่าน่าจะแบบมีลูกเล่นอะไรให้มันแบบเออดูสวยขึ้นนะครับผมว่าอย่างนั้นนะนี่นี่คือถ้าโอเคเมื่อกี้คือเราเทียบกับนี่ใช่ไหมของเมืองนอกใช่ไหมของแมคโดนัลด์แต่ว่าถ้าเทียบกับพวกที่เป็นเอ่อ promo ของไทยอย่างเถ้าแก่น้อยที่เป็นใบฟอยล์เหมือนกัน คือต้องบอกว่าไอเนี้ยมันมันแทบไม่มีฟอยล์เลยนะฮะอย่างงี้เห็นไหมฮะอ่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันอันนี้อาจจะเรียกว่าดีสุดในบรรดาเอ่อพวกการ์ด promo ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะแต่นิดนึงนิดนึงอ่าแมคโดนัลด์ผมว่าทำให้แบบดูนี่นะฮะดูของประเทศอื่นผมว่าจะดูแบบว่าดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับอ่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้มีนะครับหรือว่าก็ออกไปตามหากันได้นี่เพิ่งอาทิตย์แรกนะฮะเก้าถึงสิบห้านะครับคืออาทิตย์แรกนะครับน่าจะจบไปจนถึงห้ามิถุนายนนะครับก็อ่าลองไปดูกันได้นะครับอ่าวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจผมนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ